คุณปีเตอร์เอาเมียน้อยมาทำงานด้วย แถมยังท้องอีก
ทำให้มันทนอยู่ที่นี่ไม่ได้ ถ้าฉันได้เป็นเมียน้อยของคุณปีเตอร์อีกคนเมื่อไหร่ แกก็จะสบายไปด้วย
น้ำคร่ำแตกเฮ้ยคุณใครก็ได้ค่ะพาคุณน้องไปโรงพยาบาลที คุณคะ เดี๋ยวฉันช่วยค่ะ มาค่ะ ฉันช่วยถือ
ไม่เป็นไรค่ะดิฉันถือเองก็ได้ค่ะ
พี่ลูกหมู ฉันบอกแล้วไง ว่าให้ไปทำความสะอาดโต๊ะให้ฉัน
พี่เพิ่งทำความสะอาดห้องคุณปีเตอร์เสร็จค่ะ เห็นคุณคนนี้เขาถือของหนัก พี่ก็เลยเข้ามาช่วยเขาก่อน
มาติดต่ออะไร
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อออมนะคะ เป็นพนักงานใหม่ที่เข้ามาเทรนงานที่นี่ค่ะ
ท้องโตขนาดนี้ยังต้องทำงานอีกเหรอ พ่อของเด็กไปไหนล่ะ หรือว่าไม่มี ไม่ตอบ สงสัยจะจริง
มันนี่
โอ๊ย คุณปีเตอร์ ยืนเบ้ออยู่ทำไม มีอะไรไปทำก็ไปทำสิ
ค่ะค่ะ
ฉันต้องรู้ให้ได้ ว่ายายนั่นเป็นใคร
แล้วเรื่องลูกในท้องจะทำยังไง
ออมก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
นอกจากพี่ ออมบอกเรื่องนี้กับใครหรือยัง
ยังค่ะ ออมกลัวคุณพ่อกับคุณแม่เสียใจ
ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวพี่จัดการเอง
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
คุณปีเตอร์ มีเมียน้อยทั้งที แทนที่จะเป็นฉัน กลับไปคว้าเอาใหญ่หน้าจืดที่ไหนก็ไม่รู้
คุณปีเตอร์เอาเมียน้อยมาทำงานด้วย แถมยังท้องอีก
ใช่
แล้ว ผู้จัดการจะเอาไงต่อดีครับ
แกก็ต้องช่วยฉันไง
ไม่เอาหรอก เดี๋ยวผมซวย เมียน้อยคุณปีเตอร์ ใครจะกล้ายุ่ง
แล้วถ้ามีค่าเหนื่อยให้นิดๆหน่อยๆล่ะ ว่าไง
มันจะดีเหรอครับผู้จัดการ
แล้วถ้า 2,000 ล่ะ
จริงๆแล้ว เงินมันซื้อผมไม่ได้หรอกครับ
งั้น 5,000
ถ้ามันไม่มากพอ ให้ผมทำอะไรดีครับผู้จัดการ
แค่แกล้งมันนิดๆหน่อยๆ ทำให้มันทนอยู่ที่นี่ไม่ได้ ถ้าฉันได้เป็นเมียน้อยของคุณปีเตอร์อีกคนเมื่อไหร่ แกก็จะสบายไปด้วย
ได้เลยครับผู้จัดการ
คุณออมคะ มาค่ะพี่ช่วย
ขอบคุณค่ะ
แล้วทำไมไม่ขึ้นลิฟต์มาล่ะคะ เดินขึ้นมาแบบนี้มันอันตราย
ก็ลิฟต์มันเสียไม่ใช่เหรอคะพี่ลูกหมู
ลิฟต์เสีย ใครบอกคุณออมเหรอคะ
ฉันบอกเองแหละ สงสัยจะจำผิด คงเป็นอีกตึกที่ลิฟต์เสีย โทษทีนะ แล้วเอกสารได้มาหรือเปล่า
อยู่นี่ค่ะ
อุ้ย ฉันน่าจะบอกเธอผิดอีกแล้ว มันไม่ใช่อันนี้ ไปเอามาใหม่ทีนะ น่าจะเป็นเอกสารกองข้างๆกัน
คิดว่าจะได้อยู่สุขสบายละสิท่า พวกหวังรวยทางลัด
อยู่ตึกไหนเหรอคะ เดี๋ยวพี่ไปเอาให้ก็ได้
อย่าเจอ เป็นแค่แม่บ้านไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องมาเสนอหน้า
อ้าวออม ยืนคุยอะไรกันอยู่เหรอครับ
เออพอดี
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ คุณปีเตอร์คะ นุ่นมีเอกสารจะให้คุณปีเตอร์เซ็นด้วยค่ะ
ตอนนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ด่วนมากที่สุดเลยค่ะ เชิญค่ะ นุ่นเตรียมเอกสารไว้ในออฟฟิศแล้วค่ะ ไปกันค่ะคุณปีเตอร์
เอ้า ยืนอยู่ทำไม ไปเอาเอกสารสิ ไป
ค่ะ
ผู้จัดการ
อะไร
ค่อยๆเดินนะ เราตรงนี้
ถ้าจะยากละมั้งผู้จัดการ คุณปีเตอร์รักเมียน้อยปานจะกลืนกินขนาดนั้น ไม่น่าจะเหลือที่ให้ผู้จัดการแล้วมั้งครับ
ที่บอกว่าแกล้งมันนิดๆหน่อยๆไม่ต้องแล้วนะ จัดหนักไปเลย
จะดีเหรอครับ
แกไม่ต้องห่วงหรอก เพราะเรามีไม้เด็ดอยู่ในมือ
มองอะไร แก้ให้เสร็จ ไม่เสร็จไม่ต้องกลับ
คุณเดียวคะ
อะไร
ออมขอนั่งเก้าอี้ได้ไหมคะ
ก็ขาเก้าอี้เธอมันหัก เธอจะนั่งตัวไหนล่ะ
น้องออม ยืนทำงานแบบนี้ได้ไงคะ คุณเดี่ยว ทำไมไม่หาเก้าอี้ให้น้องออมนั่งคะ
มันใช่หน้าที่ฉันหรือไง อีกอย่างก็ยืนมาได้ตั้งหลายวัน พรุ่งนี้ค่อยนั่งก็ได้มั้ง เดี๋ยวก็เลิกงานแล้ว ทนหน่อยจะเป็นไรไป
น้องออม รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ไปหาเก้าอี้มาให้
ขอบคุณค่ะพี่ลูกหมู
ทำไมแกชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านนักนะ ยายออมเป็นแม่แกหรือไง
คุณออมเขาไม่ใช่แม่ฉันหรอกค่ะ แต่เขาท้องแก่ขนาดนี้ ให้ยืนแบบนี้ได้ยังไง พวกคุณใจดำกันมากเลยนะคะ น้ำคร่ำแต เฮ้ยคุณออมคุณออมต้องไปโรงพยาบาลนะคะ คุณใครก็ได้ค่ะพาคุณออมไปโรงพยาบาลที คุณออม พาไปโรงพยาบาลหน่อยค่ะ
ออม
พี่ปีเตอร์ช่วยออมด้วย
คุณปีเตอร์คะ
ออมพี่มาแล้ว ใจเย็นนะ
ระวังค่ะระวัง คุณออมคุณออมคะ
ไล่ออก
ใช่ ฉันรู้สิ่งที่พวกเธอทำทั้งหมดจากคุณลูกหมูแล้ว
ใหญ่แม่บ้าน ถ้าคุณปีเตอร์ไล่พวกเราออก เราจะเอารูปนี้ไปประจาน ว่าคุณปีเตอร์มีเมียน้อย
พวกคุณสองคนเข้าใจผิดแล้วแหละ เขาไม่ใช่เมียน้อยของผม แต่เขาเป็น น้องสาวของผม เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงต้องมาทำงานที่นี่
ออมทะเลาะกับมิวค่ะพี่ปีเตอร์
มิวมันกล้าไล่น้องสาวพี่ออกจากบ้านเลยเหรอ
เปล่าค่ะ ออมออกมาเอง พี่ปีเตอร์อย่าไปบอกมิวนะคะ ว่าออมมาทำงานกับพี่ นะคะ
แล้วเรื่องลูกในท้องจะทำยังไง
ออมก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
นอกจากพี่ ออมบอกเรื่องนี้กับใครหรือยัง
ยังค่ะ ออมกลัวคุณพ่อกับคุณแม่เสียใจ
น้องสาว คุณปีเตอร์ครับผมขอโทษครับให้โอกาสผมนะครับคือผมไม่ได้ตั้งใจครับแต่ผู้จัดการเขาบังคับผมครับ
นี่แกพูดอย่างนี้ได้ยังไง แกรับเงินของฉันไปแล้วไม่ใช่เหรอ
หยุด ไม่ต้องเถียงกัน ฉันพูดคำไหนคำนั้น ออกไปจากบริษัทฉันได้แล้ว ไป
เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย งานก็ไม่สำเร็จ เอาเงิน5,000ฉันมานะ
เรื่องอะไรผมจะคืนแล้ว
คุณลูกหมูครับ
คะ
ผมขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ช่วยน้องสาวผม
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเต็มใจ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน